สบายดี สี่จุดหกคนนะ มาอัปเดตสวนมะถั่ว หลังจากที่ปลูกไปได้ประมาณ สิบวันนะพี่น้อง เกิดดีอยู่ เกิดไปคู่ไว้เพื่อว่า ไม่น้ำท่วมเนาะมันบวมน้ำ ตีคู่ไว้ปลูกยามฝนนะพี่น้องนะ เป็นเดือน เดือนแปด สิงหาคม ส่วนนี้จะอยู่ประมาณ แปดแถวเด้อ ว่ายังอยู่ท่านปลูกส่วนที่ประมาณตัดไปเนี่ย แต่เราท่านปลูก ท่านมีเวลา บ่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้องเด้อ มันยามฝนเนาะ การสิฉีดก็มีแต่กันเชื้อราเด้อ แมงไม้บ่ส่วนหลายบ่อยากปานใดยามฝนมันบ่อยากมีปานใด บ่คือยามแล้งเนาะ แต่สุดท้าย แต่ว่าหญ้าปลงไวไว แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยสิบวัน ปลงมาแล้วเขียวแล้วไปพาไปเบิ่งทางนั้น ส่วนนั้นโอ้ ต้นสิหลายแถวแน่ ปลูกพร้อมกัน มื้อเดียวกัน แต่ว่ามันอยากเป็นหุ่มแหน่ ก็เลยมีต้นไม้บังแสงแดด เฮ็ดให้ แตกยอดช้า นี่ตัวนี้ปลูกเดียวๆลองเบิ่ง ปลูกงามอยู่พี่น้องเอ้ย ไปอยากเฮ็ดเฮ็ดเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกช่วงเดือนนี้เด้อพี่น้องเด้อมันแดดๆสิงหานี่พอดีงามโลด ประมาณ ตุลานี่เก็บ พอดีงามทุกช่วงนะ ราคาดี ปลูกถั่วฤดูฝนเนาะ แต่ว่ายกหล่องเด้อ ถ้าเราบ่ยกหล่องนี่โอ้เรียบร้อยเลยพี่น้อง บวมน้ำแน่นอน รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ใบเหลืองโลด เหี่ยวเฉาตาย แต่ว่าแบบนี้โอเคนะรอดได้ซะนี่ ผ่านนะซะนี่ มีคู่แบบนี้ นี่คือถั่วฝักยาวเดิม ถั่วฝักยาว ซื้อตามตลาดทั่วไปนะ บ่จื่อชื่อพี่น้อง เป็นซองมันเป็นซอง ซื้ออยู่ประมาณ สามร้อยสี่ร้อย สี่ร้อยบาท เป็นซองบางใหญ่ ซื้อตามร้านขาย เกษตรเนี่ยตามเกษตรทั่วไป แต่ว่าออกดีดีพี่น้อง ก่อนเราสิปลูกเราก็มาสับดินก่อนเด้อ ให้โตไวแบบนี้งามๆแบบนี้อวบๆนี่พี่น้องอวบๆงามๆแบบนี้ ให้เกิดทุกเม็ด มันต้องขุดก่อนแล้วก็ ก่อนเราสิปลูกเราสับดินเนาะสับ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 บ่แม่นเราปลูกเลยได้เลย ใส่ ใส่จอบเนาะ คือเสียมนี่แหละ สับสับสับแล้วก็เอาในหยอดลง บ่ได้มีหยังหลาย เบิดเท่านั้น นี่ แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นพริก แต่กี้มันเป็นสวนพริกเก่าเนาะ แต่ว่าเราออกแล้วพริก พริกช่วงนี้บ่งามพี่น้องเอ้ย ฝนตกใส่หลาย เน่าเบิด ต้นเหลืองหึมน้ำ มันชุ่มชื้นหลายความชื้นหลาย เลยปลูกถั่วใส่ยกร่อง อัปเดตถั่วพี่น้องเอ้ยประมาณสิบมื้อ แต่ว่าการเชื้อราจักสิเอายาหยังเนาะพี่น้องเนาะ ยาสูตรใดดีๆเนาะผู้ใดรู้ก็บอกคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องนะ เพื่อมีคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่น้องนะ นี่พวม ลงมือปลูก สิบวันพี่น้องเอ้ย ไปหูคิดแล้วดีๆก็บอกเลยพี่น้องเด้อ บ่ได้เป็นแนวทางเนาะ นี่ มีแต่คู่งามพี่น้องเอ้ย ย่านแต่แนวเดียวพี่น้องเอ้ยย่านแต่ เพียลงอย่างเดียวเนี่ยแต่ไม่เพียโอเคจบ ผ่านพี่น้องเอ้ยแบบนี้ นี่ถั่ว ปลูกเบิด ถั่ว ถั่วฝักยาว ถ้าปลูกได้ก็ได้เงินได้พี่น้อง ศึกสวนราคาดีๆเนี่ยโอ้โอเคเลยพี่น้อง ถั่วฝักยาวเงินแสนคือเป็นว่าเนี่ย ต้นมันแก้วสะเพร่าพี่น้อง มีต้นเดียว ต้องใส่ในเหียใช่ไหม เป็นสวนมันแก้วเขาเนาะ เอาถ้าไปมากินนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะ ฝากกดคอมเมนต์ให้แน่พี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ถ้ามีคำแนะนำก็บอกได้พี่น้องเด้อ พบกันใหม่พี่น้องในคลิปหน้า